สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องยายหนิงกกตูมนะคะ
อะไรฝั่งโน้นก็นอนนอนนะฝั่งโน้นก็นอนนะคะ
นอน อ่าร้านเสียเส้นนอน
เออร้านเสียเส้นนะคะ
อันนี้ก็นอน
อ่ะแม่ทีนอ่ะแม่
อ่าเมื่อวานนี้ยายหนิงนอน แต่วันนี้ยายหนิงร้อยมาลัย
ย่าหนิง โอ้
เออปล่อยให้สองคนนี้นอน
เหรอ
วันนี้สองคน
อ่า
แล้ว
ไปสบาย
สองคนนี้ไม่สบาย
แล้วคิดคิดยังไงถึงมานอนที่ร้านเสียเส้นเนี่ย
มามันมีฮัลโหล
อ่ะ
แล้วคิดคิดยังไงถึงมานอนที่บ้านเสียเส้นเนี่ย
ก็เป็นเย็นดี
อืมให้หน่อย
มันเย็นดี
มันเย็นดี
แล้วไม่คิดว่าเสียเส้นเขาจะ
ว่า
ว่าเอาเหรอ
ไม่คิด
ฮะ
ไม่คิด
ไม่คิดเลยเหรอ เอา
ถ้าว่าต้องว่าเขาก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่ากันไม่ให้เขาว่า
หืม โอ้ย
โอ้ ย อะไรเนาะอย่าถามพูดเรื่องนี้นะ
นี่นะคะ
โอ้ เดือดร้อนนี่
นะคะเขาบอกว่า ไม่กลัวโหสนะ แต่ก่อนนี้เคยเคยสนิทกับเขาไหม ยะหนิง
ไม่ไม่เคยพูดกับเขาด้วยซ้ำ
ฮะ
ไม่เคยไม่ค่อยได้พูด เดินผ่านก็ไม่ค่อยได้พูดกับเขา
จริงเหรอ
เออ แต่ก่อนอยู่บ้านกอกๆเคยเคยครั้งหนึ่ง
อืมอืมอืม อืม
เคยไปที่ธาตุพนมไปซื้อผ้าห่มไปแจกอ่าน้ำท่วมแล้วไม่มีตังค์สักบาทลืมเคยยืมเขาสองร้อย
อืมอืม อืม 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 อืมอืมแล้วเขาให้ไหม
เออให้
เออ
เออ แล้วเออคิดเลยก็คิดว่าเขาเป็นคนใจดีมาเลย แล้วทีนี้มาร้านเขาก็เลยไม่กลัวเขา
โอ้ เหรอเออแล้วไม่ได้แม่ไอ้นั่นแหละไปที่บ้านนะอย่าเพิ่งนอนสิ
<laughs> สัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์ก่อนก่อนจะนอนร้านเขาน่ะ
หลับไปแล้ว หลับไปแล้วเพราะว่าสองคนนี้ไม่สบาย
คิดยังไงอ่ะ
หลับไปแล้ว
ฮะ โอ้ย
แต่เราเนี่ยไม่สบายนะหายแล้วเหลือสองคนนี้ยังไม่หาย
อ่า แล้วคิดยังไงสนิทกับเขาเหรอถึงมานอนบ้านเขาน่ะ ฮะ
ไม่ตอบเพราะหลับไปแล้ว
ป้าไทยบ้าน โอ้หลับ
นี่นะคะร้อยพวงมาลัยนะคะเสร็จแล้วนะคะ
หลับซะแล้วอืม
ก็
อันแท้จริงนะสรุปแล้ว
ของป้านี่นะคะ
ทุกคนนี่ก็ไม่ได้สนิทกับเขาเลยนะ
ไม่สนิท
ป้าไทยบ้านก็ไม่ได้สนิทแม่ถินก็ไม่ได้สนิทเนาะ
อ่า
เพราะว่าเราก็ต่างคนต่าง
อยู่
ก็อยู่กกอกนี่ก็แทบจะไม่ได้คุยกับเขาเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เขาใช่เขาเป็นช่องที่ช่องช่องใหญ่แล้วเขาก็เป็นช่องที่ ไอเราก็ไม่ค่อยเป็นช่องผู้ชายเนาะแล้วก็
เป็นช่องผู้ชายอีกอย่างหนึ่งเขา
ไม่ใช่เป็นเพื่อนเท่าไหร่เนาะ
เออมันไม่ไม่ไม่ค่อยสนิทเอาพูดพูดตรงๆนะเห็นกันก็แทบจะบอกว่าเดินชนกันกันก็ไม่ทักเลยเนาะ
ใช่ ใช่ มันไม่เหมือนเราเนาะเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันแล้วมัน
เออมันแบบ ไม่ไม่ไม่แต่คนอื่นน่ะแบบเสืออย่างนี้หรือว่าอ่าคนอื่นที่
คุ้นเคยกันนะ
ที่ที่ไม่ใช่ช่องนี้น่ะ เราก็ยังพูดยังคุยนะแต่สำหรับช่องนี้รู้สึกว่าเป็นยังไง
เออ ใช่
มันไม่ค่อยเข้าใกล้เนาะ
ใช่พอ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ทีนี้พอเขาทำร้านมากองอยู่ที่ร้านเขา
ไม่รู้ไอ้ที่ทำร้านก็ก็ไม่ได้สนใจ
<laughs> นั่นแหละ แล้วก็พากันไปอยู่ที่ร้านเขาอ้าวนะ
ไม่ได้เคยมาถ่ายนะ อ่ะจริง
อ้าวนี่ค่ะขอบคุณ
ถ่ายถ่ายก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะ
จ้ะ ขอบคุณป้านี่ค่ะ
อืม
ที่จับกล้องให้นะคะ
มาถ่ายก็ไม่ได้มาถ่ายเขาก็บอกว่าอะไร
ใช่อืม
ก็เราก็ลำอย่างเดียว
นี่ ใช่ แล้วทีนี้ก็พากันมานอนกลางวันนะคะ
อืม
มานอนอยู่ที่นี่
นอนไหมฮะ
เมื่อวานนี้ย่าหนิงนอนนอนหลับนานเลย
อืม
แต่วันนี้สองคนนี้มานอนทีนี้ สองคนนี้คือไม่สบายเหมือนกันนะคะ
ไอตอนทำร้านเราก็ไม่ได้มาถ่ายแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าจะถ่ายแต่ว่าเขาตะโกนไปว่าอ่ายายนี่เอาเงินมาปูพื้น
ก็ต้องมานอน ใช่ อ่า
มันเกี่ยวอะไรกับเราเนี่ย
<laughs>
อ่าไอ้ป้าที่บ้านก็บอกว่าเขาพูดหยอกเจ้าอาจารย์เขาก็เขาไม่รู้แล้วทีนี้ก็เลยถามเขาว่าเจ้าจะให้ใครมาขายก็เจ้านั่นแหละมาขายว่าฉันนะเอา
อืม อืม
เอาแม่ใหญ่นั่นแหละมาขายว่าฉันเอาแล้วมันเกี่ยวอย่างกับคอยคอยบ่รู้เรื่องรู้ราวอย่างว่าฉันเอาก็เจ้ามาขายนะ
<laughs> นะคะวันนี้เราก็ร้อยมาลัย
เอา เจ้าเวลาเราเราก็พูดอย่างนี้เนาะ
อืม โอ้ย มันแดดมันร้อนอืม
เวลาเราไม่อยู่ล่ะทำไงเวลาฉันไม่อยู่แล้วฉันกลับบ้านค่อยก็ปิดเลยปิดร้านเลยค่อยก็บอกขายมันว่าเอ้า
ใช่ โอ้
เจ้าก็มาฝากชีวิตไว้กับค่อยบ่บาดนี้เออค่อยก็ตอบแบบนี้แล้วก็ตอบแบบก็คือเราไม่ได้สนิทอะไรกันเนาะเราก็ตอบกันอย่างนี้แหละก็ว่าเอ้า
อืม <laughs> ใช่ เออเอาท่านทนายยังไม่กลับเนาะ
แล้ว แล้วทีนี้พอเขาเปิดจริงๆเขาก็ให้จัดโน่นจัดนี่นะ
อืม อืม
เจ้าจัดสิว่าฉันอ๋อเจ้าอยากจัดเจ้าก็จัดไปร้านเจ้าก็ไม่ร้านค่อย
อืม
เขาก็ว่าในนี่แล้วเนาะเขาก็ว่าจัดไปเลยเจ้าอยากทำยังไงเจ้าก็ทำไปใจเจ้าบ่แม่นใจค่อยเออพอก็สวนกลับอย่างนี้เลยเด้พอก็ได้
อืม อืม <laughs> โอ้ อ้าวนี่นะนะแจ๋วนะคะลูกน้องของ
อืม น่าแจ๋วนะฮะเลอ
เสียเส้นนะคะ
นั่นแหละพอก็
กำลังบ่นให้เสียเส้นอยู่ตอนนี้
ก็ไปเสียเส้นแล้วก็ว่า
เสียเส้นไม่อยู่
อ้าว เสียเส้นไม่อยู่
แจ๋วโอกาสมี
ก็เลย ก็เลยพูดนะ
พูดเลย
ว่าพอร้านเจ้าเจ้าก็ดูเอาเจ้าก็จัดเอาเจ้าอยากจัดแบบไหนเจ้าก็จัดสิมันไม่จัด
อ่า ดูสิคะ นี่ อ่าซ้ำ
ก็ว่าไง
ซ้ำไม่หนำยังมาเปลี่ยนชื่อให้เป็นแจ๋วอีก
เออเขาก็ไม่จัดแล้วทีนี้เขาก็บอกว่ายังไงรู้ไหมเจ้าไปหลักนอนเฮือนคอยเอาหลักนอนก็หลักนอนแล้วมันบอกมีคนมันเย็นดีกว่า
โอ้โห อ่า <laughs>
เจ้าไปหลักนอนเฮือนคอยเจ้าก็ต้องมาเฝ้าร้านนี้ทอมว่าจะนะเอาก็ค่ะตอนแรกก็ไม่ไม่กล้าเด้เก๊ๆกังๆอยู่เด้บริเยบริกล้าเข้าใกล้เพื่อนเลยเนาะ
อืม เออ
เออเพื่อนซ่องใหญ่เด้เขาก็บอกกล้าแล้วเขาก็ได้เขาก็เออ
ใช่ ใช่ แต่ทีนี้ช่องน้อยมายึดช่องบ้านช่องใหญ่ซะเลย
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วทีนี้มาคิดว่ามีคำพูดหนึ่งที่แบบว่าถ้าเจ้าบ่อยู่เขาจะปิดร้านเหมือนกัน
โอ้
อะไรลงทุนตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเอาชีวิตมาฝากไว้กับเราไอ้เราเป็นใครอยู่เนี่ย
เออ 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 เออ
เราก็ไม่ได้สนิทกับเขา
เออ
แล้วทำไมต้องมา อะไรกับเราเนี่ย
เออนั่นแหละ
เออมันเป็นอะไรกันเนี่ยเนี่ย
เออเจ้าไม่อยู่เขาก็ปิดร้านติโอ
เออ ญาติก็ไม่ใช่พี่น้องก็ไม่ใช่
้ อืม อืม
เออ พูดถึงว่าเออสนิทสนมกันแบบว่าไปมาหาสู่กินข้าวกินปลาด้วยกันอะไรก็พอว่าเนาะ
เนาะ
แบบพี่อนุวัฒน์เนี่ยเออไปไหนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออจะไปไหมจะไปโน่นไปนี่ไหมเออมามาขึ้นรถด้วยกันไหมอันนี้ก็ไม่เคยเรียกขึ้นรถขึ้นเรือไปไหนก็ไม่รู้
อืมใช่ อ่า สองคนนี้ก็ได้คลิปพอแล้วเขาเอาคลิปมาเยอะแล้วเขาก็เลยนอนซะเขาไม่สบายเขาได้คลิปเยอะแล้ววันนี้
อืม นั่นแหละ
อ่าหลับเลย
แล้วทีนี้นะแม่ถินอ่าแม่หนิง
เออ
ค่อยก็อ่ะอยู่ก็อยู่ค่อยว่าสิเนาะ
เออ
แล้วทีนี้วันพระ ค่อยก็ห่อ เอาผ้าห่มผ้าห่มเขามีอยู่สองชุดสามชุดอยู่ที่ครัวกลางค่อยจะขนกลับบ้าน
อืม
ค่อยก็มาวางไว้นี่ก่อนแล้วค่อยว่าสวดมนต์เสร็จแล้วค่อยจะกลับ
อืม อืม
มาวางเจ้าบ่ต้องเมื่อจะนอนนี่เพิ่นว่า
โอ้ดี <laughs>
ค่อยก็บ่รู้เรื่องรู้ราว
เออ
ค่อยก็ปากบ่ออกบาดนี้ว่า
อ่า
เอ้า ข้อยก็บ่ได้ฮู้เรื่องว่าจังใดเนาะนอนบ่นอนข่อยสิเมื่อนอนเฮือนข่อยอยู่แล้ว
เออ
ข่อยสวดมนต์เสร็จแล้วข่อยก็เมื่อข่อยบ่ย้านหยังจักอย่างข่อย
เออ
เจ้าบ่ต้องเมื่อดอกจะนอนนี่ละว่าซั่นเออ
อ๋อ
นอนเลยว่าซั่นนอนนี่บ่ต้องเมื่อว่าซั่นอืม
อ๋อ อ่า อนุญาตให้นอนเลย
เออทั้งๆที่ไม่ได้ถามว่าจะสินอนนี่หรือบ่นอนบ่ได้สนสั่งให้นอนอย่างเดียว
ให้ยึด อ๋อ เออ
โอ้ยว่าแล้วก็เลยได้นอน
เออ
นอนเฝ้า
อืม
เนาะ นอนเฝ้าแล้วก็เมื่อนั้นบ่สบายปวดหัวปวดหัวก็ไปหาอนามัยอนามัยก็จะส่งอันว่านอน
อืม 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 อืม
ก็บ่กล้าเพราะว่า แม่ถิ่นว่าทำไมไม่ไปก็เรียกค่อยก็ได้ไปเป็นเพื่อน
อืม
ไปได้แต่ว่าเรานะเวลาจะกลับนั้นไม่มีรถกลับ ถ้าจะเรียกเพิ่น
อืม อืม
เฮาก็บ่กล้า
อืม
จะเรียกให้เพื่อนไปรับเวลาเรากลับมาอย่างนี้เนาะเพราะว่าเราไม่สนิทไง
อืมนู่เอฟ ซีมาเอฟ ซี มาหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
อืม อันนี้นะคะก็
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะของความในใจของแจ๋วนะคะก็จะมาอยู่ร้านนี้นะคะ
นะคะนี่เอฟ ซีมาแล้วนะคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ